ในความหมายของคำว่าพิการนะคือการที่เราสูญเสียความสามารถในการทำงานแบบเดิมที่เราเคยทำได้ นะไม่ว่าจะเกิดยังไงก็แล้วแต่ความพิการมีทั้งความพิการทางด้านสติปัญญา แล้วก็ความพิการทางด้านการเคลื่อนไหวนะถ้าวันนี้เราเคยทำสิ่งนี้ได้และอีกวันหนึ่งเราทำไม่ได้ผมถือว่าตรงนี้เราเรียกว่าความพิการ
ข้อมูลสถานการณ์ผู้พิการในประเทศไทย จากการสำรวจพบว่ามีผู้พิการจำนวนมากกว่า หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น คน และเกือบครึ่งหนึ่งของผู้พิการทั้งหมด เป็นผู้พิการที่สูญเสียอวัยวะ และมีปัญหาในการเคลื่อนไหวร่างกาย
เท่าที่เราสัมผัสกับเขานะเขาไม่อยากให้คนมีความรู้สึกว่าสงสารเขาอะนะแต่อยากให้คนมีความรู้สึกว่าให้ความเท่าเทียมกันนะ เขาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เยอะที่สุดนั่นคือสิ่งที่เขาปรารถนาอยากให้คนอื่นเห็นแล้วก็อยากให้คนอื่นปฏิบัติกับตัวเองอย่างเท่าเทียม วิศวะคนมองว่า ซ่อมเครื่องบินหรือเปล่าซ่อมรถเป็นช่างไฟหรือเปล่าผมตอบเลยว่าใช่แต่ในความเป็นจริงเราสามารถใช้ความรู้ตรงนั้นแล้วมองว่ามนุษย์เนี่ยคือเครื่องจักรเครื่องหนึ่งที่มีความซับซ้อนสูงแล้วเราสามารถใช้ความรู้แบบเดียวกันมาใช้ในการซ่อมแซมส่วนต่างๆของมนุษย์ได้นะและนั่นคือสิ่งที่ผมมองว่าวิศวะมีส่วนช่วยได้มากในการที่จะสอดคล้องรับกับนโยบายเชิงการแพทย์ เราสร้างศูนย์ปฏิบัติการวิจัยอันหนึ่งนะขึ้นมาชื่อว่า Brain Computer Interface Lab นะก็คือศูนย์วิจัยที่เชื่อมต่อสมองเข้ากับคอมพิวเตอร์ความพิการแต่ละคนเนี่ย ความแรงไม่เท่ากันเราจำเป็นที่จะต้องมองคนใช้ไปเป็นคนต่อคนนะและนั่นคือสิ่งที่ผมว่ามันท้าทายเพราะว่าแต่ละคนนะก็มีความพิการไม่เหมือนกันแต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกันแต่ละคนมีฟังก์ชันการใช้งานการที่อยากจะไปทำงานในแต่ละจุดนะแต่ละเรื่องเนี่ยที่ไม่ตรงกันนะมันทำให้เราสนุกที่จะช่วยเขาอะทำให้ความพิการเขามันหายไปนะเพราะความพิการเนี่ยผมมองว่า มันเกิดจากการที่เขาไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่เขาเคยทำได้
ขั้นตอนการสร้างนวัตกรรมเพื่อคนพิการจะเริ่มต้นจากขั้นตอนที่หนึ่ง ทีมวิศวกรลงไปเก็บข้อมูลเพื่อประเมินความต้องการของผู้พิการที่แท้จริง ขั้นที่สอง จะเป็นการสร้างอุปกรณ์ที่เป็นตัวต้นแบบ และขั้นที่สาม คือการนำเอาอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นไปทดสอบจริงกับผู้ใช้ และสำหรับขั้นสุดท้ายนำตัวต้นแบบไปสู่การผลิตจริง เพื่อให้ได้อุปกรณ์ที่ตอบสนองความต้องการ และสามารถใช้งานร่วมกับคนพิการได้จริง ตามมาตรฐานอุตสาหกรรม ซึ่งอุปกรณ์ที่ผลิตขึ้นจะแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทแรกคืออุปกรณ์ฟื้นฟู เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยกระตุ้นให้สมองใช้งานมากขึ้น ร่วมกับการทำกายภาพบำบัด ซึ่งช่วยให้ผู้พิการฟื้นฟูสมรรถภาพได้เร็วขึ้น และประเภทที่สอง อุปกรณ์ช่วยอำนวยความสะดวก ควบคุมโดยคลื่นสมองสั่งการของผู้พิการเอง ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการ
ที่เราภูมิใจมากนะจะเป็นตัวที่เราให้คนที่ไม่สามารถขยับตั้งแต่คอได้เนี่ยสามารถใช้คลื่นไฟฟ้าสมองเขาเนี่ยมาเคลื่อนตัวข้อต่อ และทำให้เขาสามารถที่จะยกแขนขึ้นมาทานข้าวได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำแล้วก็จดสิทธิบัตรแล้วก็มีการตีพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะอีกสองอันที่น่าสนใจก็จะเป็น Smart Home นะการที่เขาอยู่ในบ้านเขาต้องควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเปลี่ยนช่องทีวีเราสร้างอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตในบ้านได้อย่างมีความสุขอีกอันหนึ่งนะที่ส่วนมากคนจะเห็นเยอะก็คือเรื่องของตัววีลแชร์อุปกรณ์ที่สามารถที่จะ บายพาสจากสมองเนี่ยเข้ามาสู่ล้อของวีลแชร์เพื่อให้สามารถที่จะควบคุมได้เราพยายามบูรณาการองค์ความรู้เนี่ยที่มันมีอยู่อยู่แล้ว กับความรู้ใหม่ทางด้านคลื่นสมองมาทำให้มัน ลดความมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับ Error นะเพื่อให้สามารถนำมาใช้ได้จริงในสังคมจริงกับ User จริงได้
นวัตกรรมเพื่อคนพิการในวันนี้ไม่ได้ตื่นตัวแต่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น แต่กลายเป็นกระแสที่ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ
เราได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันนะเรียกว่าไซเบอร์ทอนนะที่สวิตเซอร์แลนด์ของเราจะมีน้องที่เขาพิการตั้งแต่ต้นคอลงมาไม่สามารถขยับร่างกายได้ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าใช้คลื่นสมองเนี่ยบังคับเกมบางเกมให้มันไปได้อีกคนหนึ่งเนี่ยเราให้ใช้สัญญาณไฟฟ้ากระตุ้นกล้ามเนื้อซึ่งความจริงเขาไม่สามารถที่จะขยับขาได้ในเรื่องของชัยชนะไม่สำคัญเลยมันสำคัญที่ว่าเฮ้ยเทคโนโลยีคนนี้ดีผู้พิการจากอีกประเทศหนึ่งมาขอลองใช้พอใช้เสร็จปุ๊บเขาคุยกันแล้วเขาจะกลับไปพัฒนาให้มันดีขึ้นเข้าไปอีกโดยไม่มีใครห่วงเลยว่าไอ้นี่คือของเขา อันนี้คือของประเทศนี้ของประเทศนี้ไม่มีใครคิดเรื่องนี้เลยแต่ละคนมาเปิดให้ดูเลยว่าเราทำอะไรเพราะตอนนี้เราไม่ได้มองแล้วว่าเราแข่งขันกัน การพิการวันนี้มันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเองที่ทำให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้หรือทำอะไรใหม่ๆได้นะ และเขาไม่อยู่คนเดียวในโลกเขาไม่ใช่อยู่ในเฉพาะประเทศไทยนะตอนนี้ทุกคนเราเป็นเครือข่ายแล้วเราทำงานตรงนี้ร่วมกัน